อีกหนึ่งคำพิพากษาที่ มีความชัดเจนเรียบร้อยแล้วเป็นคดี ผู้ชมตั้งแต่ปี 51 พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยครับ พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ไปบุกสนามบินดอนเมือง คงจำกันได้นะครับ ตั้งแต่ช่วงพฤศจิกายนถึงธันวาคมปี 51 ปีการปิดล้อมสนามบินดอนเมือง แล้วก็เป็นคดีความคือคดีเนี่ยคือคดีข้อหาก่อกบฏ การก่อการร้าย นะครับมีจำเลยทั้งหมดเนี่ย28 คน นะวันนี้เนี่ยศาลก็นัดฟัง คำพิพากษาคือก่อนหน้านี้มีการนัดมาแล้วหลายรอบนะครับแต่ว่าแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีจำเลยที่ ไม่พร้อมในการที่จะมาฟังนะครับป่วยบ้างอะไรบ้างศาลท่านก็เลื่อนการ นัดวันมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงวันนี้ โดย กรณีนี้อย่างที่บอกนะครับเกิดขึ้นตั้งแต่ 24 พฤศจิกาถึง 3 ธันวาคม 51 จำเลยทั้งหมด 28 คนได้ร่วมกันโฆษณาชวนเชื่อให้ประชาชนร่วมกันชุมนุม โดยกระจายไปตามพื้นที่ต่างๆปิดล้อม อาคาร VIP สนามบินดอนเมือง ซึ่ง ทำให้มีผู้เสียหาย 6 รายก็คือ บริษัทท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับ สำนักเลขานายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นเจ้าของอาคาร VIP ที่สนามบินดอนเมือง นะ มีบริษัทวิทยุการบินเป็นผู้เสียหายที่ 3 มีกรมทางหลวงเป็นผู้เสียหายที่ 4 มีการบินไทยเป็นผู้เสียหายที่ 5 แล้วก็มีไปรษณีย์ไทยเป็นผู้เสียหายที่ 6 รวมถึงมีการใช้กำลังขู่เข็นกดดันให้นายสมชายวงศ์สวัสดิ์ขนาดนั้นซึ่งเป็นนายกอยู่ลาออก นะครับ นี่คือข้อหาทั้งหมดที่เขาขอให้ลงโทษแล้วบอกว่ามีความผิดแล้วก็มีผู้ที่เป็นผู้เสียหายนะครับจริงๆแล้วเนี่ยข้อหา 30 กว่าข้อหานะครับ ซึ่ง จำเลยทั้งหมดเนี่ยปฏิเสธนะครับ ก็ปรากฏว่าหลังจากที่ศาลเนี่ย ได้อ่าน ข้อความอ่านคำวินิจฉัยแล้วนะครับศาลพิพากษาว่า กรณีการกระทำความผิด ข้อหากบฏก่อการร้ายเนี่ยศาลมองว่าเป็นการบุกรุกและฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน การกระทำของจำเลยเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบท ให้ลงโทษบทหนักสุด ก็คือความผิดตามพรกฉุกเฉิน 2548 ให้ลงโทษปรับคนละ 20,000 บาท ส่วนข้อหาอื่นพยานและหลักฐานของโจทก์ไม่มีน้ำหนักพอ ให้รับฟังได้ว่าการกระทำทั้งหมดเป็นความผิดจึงให้ยกฟ้อง นะครับจึงให้ยกฟ้อง การส่วนจำเลยที่เหลือนะครับยกฟ้องทั้งหมด คือกรณีที่ให้ลงโทษปรับคนละ 20,000 บาทเนี่ย13 คนจาก 28 นะครับ13 จาก 28 ที่ให้ ลงโทษพิพากษาปรับคนละ 20,000 ส่วนนอกจากนั้นยกฟ้องครับไม่มีความผิด คุณประพันธ์คุณมีครับให้สัมภาษณ์หลังฟังคำพิพากษานะครับบอกว่าก็น้อมรับในคำพิพากษาของศาลและยืนยันว่าการชุมนุมในครั้งนั้นเป็นการชุมนุมโดยสันติสงบปราศจากอาวุธ แล้วก็บอกว่าคดีนี้ อัยการเนี่ยยื่นฟ้องหลายข้อหามีข้อหาบุกรุกผิดพรกฉุกเฉินก่อการร้ายทำร้ายเจ้าพนักงานต่อสู้ขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่กักขังหน่วงเหนี่ยว ซึ่งตัวเองมองว่าการชุมนุมของพันธมิตรเป็นการชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธและชอบด้วยรัฐธรรมนูญ ศาลเห็นว่าการชุมนุมของพันธมิตร สืบเนื่องมาตั้งแต่พฤษภาคม 51 มีจุดมุ่งหมายคือการคัดค้านรัฐธรรมนูญการแก้รัฐธรรมนูญ ที่ทำให้การผิดคอร์รัปชันนักการเมืองหายไป ซึ่งการชุมนุมครั้งนั้นแม้จะเป็นพื้นที่สนามบินดอนเมืองแต่เป็นการชุมนุมในพื้นที่สาธารณะ ไม่เกี่ยวข้องกับการบินไม่กระทบกับประชาชนและไม่มีการทำร้ายผู้โดยสารรวมถึงพนักงาน และไม่มีการพกพาอาวุธและก่อความวุ่นวายจราจร นะครับ ศาลก็เลย วินิจฉัยนะครับว่าไม่เป็นความผิดในฐานก่อการร้าย นะรวมถึงข้อหาอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นฝ่าฝืนพรกหรือข้อหาบุกรุกนะก็ถือว่าปิดตำนานคดีสนามบินนะครับคดีปิดสนามบินพันธมิตร 16 ปีฮะ 16 ปี นะครับถือว่าจบกับคดีนี้ไปเพราะคดีนี้ก็หลายคนก็ รอ ความชัดเจนอยู่นะครับว่าอย่างไรเพราะมีการเลื่อนการพิพากษามาตลอดนะครับเพราะว่าจำเลยเนี่ยมีการอาการเจ็บป่วยวันนี้ก็สุดท้ายแล้ว ยกฟ้องฐานกบฏก่อการร้ายมีความผิดอย่างเดียวก็คือฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินปรับคนละ 20,000 บาทนะครับสำหรับคดีนี้ก็ถือว่าจบไปนะครับ